ช่วงตรงนี้เลยกับเนี่ยช่วงจมูกเลยเพราะแบบหนูถ่ายยังไงมันไม่เห็นตรงนี้เลยค่ะมันหายไปเลยก็เลยตัดสินใจทำ ชื่ออาอายค่ะวันนี้มาทำจมูกค่ะ คือเป็นคนที่เวลาถ่ายรูปแล้วมันไม่เห็นตรงนี้เลยค่ะมันหายไปเลยก็เลยตัดสินใจทำก่อนหน้านี้ก็คือคุยกับแม่ไว้บ้างแล้วว่าอยากทำ แม่ก็บอกว่าหาคลินิกดีๆค่ะก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ ค่ะก็อัปเดตนะคะทำจมูกมาค่ะวันนี้วันที่3มาถอดเฝือกค่ะใส่เป็นซิลิโคนค่ะ แล้วก็ลองปลายเนื้อเยื่อเทียมค่ะก็โอเคค่ะไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยตั้งแต่วันที่ทำรู้สึกว่าพอใจเพราะว่ามันดูมีมิติขึ้นก็ต้องรอมันรัดแกนนิดนึงค่ะ
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยทำอะไรไปครับ
ทำจมูกไปค่ะ
ทำไปนานยังเอ่ย
ทำไปตั้งแต่ สิ้นปีค่ะ
อืมวันนี้ทำไปครบกี่วันกี่เดือนแหละ
4 เดือน 5 เดือนแล้วมั้งคะ
เป็นไงชอบไหมครับชอบไหม
ชอบทรงสวย ที่บ้านก็ชอบ
มุมไหนก็ดี
ใช่
อ่ะเดี๋ยวหัน
กล้าถ่ายรูปแหละ
ตอนแรกไม่กล้าเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนี้กล้าแล้ว
อ่า อ่ะแล้ว ตอนแรกเราแบบไม่ชอบตรงไหนของหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นจุดอ่อน
ช่วงตรงนี้เลยกับเนี่ยช่วงจมูกเลยเพราะแบบหนูถ่ายยังไงมันก็ ไม่มีขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจทำแล้วก็รู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่ทำ
อ่า โห โอเคอ่ะฝากบอกวัยรุ่นหน่อยที่อยากทำเหมือนเรา
ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เจ็บ เพราะว่าหนูเป็นคนที่กลัวเข็มกลัวทุกอย่าง แต่ก็ไม่เจ็บเลย สบายชิล คือทางคลินิกมี follow up ตลอด แต่หนูเองที่ไม่ได้มา ก็คือบริการดีทุกอย่างดีคำปรึกษาก็ดี เหมือนเรากังวลอะไรเราทักถามได้ตลอดค่ะ ใช่ เชิญได้ที่ธีรพรคลินิกตรงข้ามไอคอนสยามค่ะ